สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเปียกหมอเปียกเหมือนเดิมวันนี้อยู่กับน้องชายจะพาไปจกปูน ไปกัน ไป
ไปไหนครับพี่ชาย
อ้าวจกปูนพี่เหรอ
นี่ไงปูนอ่ะ
พาไปเสี่ยงคุกตาราง
นี่ไงปูนอ่ะ
ไหนปูน ปูนอยู่นี้ดีกว่าอะไรวะไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยคนละอันนี่ ชิบหาย พามาแบบทัวร์คุกอีกแล้วนะครับ วันคุกอีกแล้วชีวิต ไปจกไป ก็คือจกปูนสนั่นเมืองอะครับลิ้นพัน <laughs> เคยหวั่นนะครับ นะฮะไม่เคยหวั่นแล้วครับ แต่น้องจกเสร็จแล้วเฮ้ยจกใหญ่เลยจกเลย ว่าพาเกมแน่เลย <laughs> แล้วไหนตำรวจมาแล้ว เฮ้ยตำรวจมาแล้วครับ ได้อะไรได้อะไรได้อะไรมาดูกัน ได้ผงปูนนะครับ
ตำรวจเอาเบนซ์มาไล่เลยเหรอ
โหตำรวจหัวเกิน
ใช่ครับ จบแล้วพี่ชายมันจบแล้วครับ
จบปะที่จกเสร็จแล้ว
ผมจบแล้วผมจบแล้ว
ไม่จกอ่ะ คุณตำรวจรอก่อนแป๊บนึงครับ
จกซ้ำรวบนะขึ้นรถเลยครับ
ไม่ใช่จกซ้ำครับ คุณตำรวจใช้เบนซ์เลยเหรอครับ
ตำรวจใช้เบนซ์
ไอเขาใช้ให้ยศสูงใช้ไม่ใช่เหรอครับตามกฎ
ครับผมยืมผบมาครับ
อ๋ออนุมัติแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> น้องกูเหลี่ยมจัด คันนี้เท่าไหร่นะที่เองขับอยู่เนี่ย
12,000ครับ
OC เหรอ มาดูดิ
ตอนนี้น่าจะ20,000แล้วครับ เพราะไม่มีขายในประเทศ
มาดูดิ 20,000 OC จะเป็นไง
ประตูปิดหน่อยพี่ชาย
ไป ไอ้ตำรวจไล่มาแล้วไล่มาแล้วตำรวจ ว่าไงครับ ไม่ภาพกระตุกกระตุกวะ ตั้งแต่อัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยมีปัญหาตลอดเลยผมนี่เฮ้ย What the hell ตำรวจงง ใจเย็นน้องชาย
ชนครับ
ชนครับเอาเรื่อง ชนครับ ชนครับวะซัน ชนครับว่ะ
10ครับ
โอ้โห แรงกว่า i8 เกินนายก
ลองออกนอกเมืองดู
โอ้แรงกว่า i8 อ่ะ อย่างนี้
จะวิ่งตามรอบเมืองเลย
ต้องร้องเรียนแล้วอย่างเงี้ย
ต้องลองเรียน <laughs> ไปไปน้องชายเอ้ยใจเย็น ไม่ต้องรีบน้องชาย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอ้ยเอ้ย น้องเรากูขับรถเป็นไหมเนี่ย กูมาผิดคนแน่เลยกูว่ากูเกมแน่เลย
i8 ข้อเสียก็คือถ้ามันโดนอันนี้ปุ๊บคือมันจะความเร็วตกทันที
อ๋อ
อ่า
ตำรวจมาแล้วโอ้โหตำรวจตามติดหลังเลย
ต้องไปร้องเรียนอีกแหละ เพราะว่า
ล้อดูล้อดิล้อแตกหนึ่งอ่ะ3 ล้อละ ไต่ขอบ 7K เอาเรื่อง อ้าว ได้ดิ้นได้ดิ้นได้ เฮ้ยตำรวจเหวอดิตำรวจเหวอดิครับ ขึ้นไม่ได้ปะเอ้ยมาแล้วแม่งไม่เหวอ
โกงเกินเบนซ์น่ะ
มันมาไงวะ <laughs> หลบไปอย่าต่อยกัน <laughs> เฮ้ยแต่รถหนานะ
เบนซ์มันก็โกงเกินพี่ชาย
โกงจริง ฟาว รอบนี้น่าจะเกมมันทุกคนดูทรงแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปลอง
อ่าน2ล้อ3ล้อ2ล้ออยู่เหมือนเก่งอย่างวะตำรวจ
โกงรถที่เขาแบบเปิดกาชาได้อ่ะ
อ๋อ
ใช่
<laughs> น้องกูโชว์ตีลังกา
โอ้เบนซ์โกงเบนซ์โกงอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้ว
เป็นโกเป็นโก เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยมาไงวะเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องขึ้นไม่ได้มาตำรวจไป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 อย่าหันหลังไม่มองไปไป
ไม่กล่อง พี่ชายมีกล่องซ่อมป่ะ
ไม่มีเลยเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
เป็นแล้วไง
เฮ้ยมี
ค่อยจอด
พี่มี
Okay.
ไปรีบไปรีบไปรีบไปหาที่เงียบดิ หาที่เงียบที่เงียบในบ้านแดงอะตึกแดงเอาไหม
มันเข้าไม่ได้แล้วพี่ชายต้องลงซ่อมก่อนล้อมันแตกสี่ เดี๋ยวผมซื้อกล่องคืนให้ แต่ว่าเบนซ์มันโกงเกินดีนะที่เราเหินได้อะ
โชคดีโชคดี รอดปะ
รอดครับ
รอดเย็ดเก รอดเฉย
เอาพี่ชายซ่อมยังเนี่ย
ทำแล้ว
ทำไมยางไม่ขึ้นนะ โอเคพี่ชายต้องขึ้นนั่งก่อน ได้ละ
ไหนผมขอแบบแว้นนิดทักตาดิ แต่ไม่จกนะ
เอาของมาเก็บก่อนนะพี่ชายกับ
ผมขอ ของเก็บก่อน
เดี๋ยวหนีก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้
ไปตรงไหนไปตรงไหน
พยายามมาอยู่ตรงนี้ประกาศ
ไปไหนไปไหน ไปนู่นเลยนะ
ผู้อำนวยการอะไรวะ เอทีได้ลาออกจากการแพทย์แล้วนะ
ให้ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวหาที่เก็บอันปูนก่อนพี่ชายกลับไปกระลาดก่อน แต่การมีการชิงธงด้านหน้านะจะชิงกับเขาเวลานันธง ขับยากนะไอแปดบอกเลยขับไม่เป็น ลงก่อนพี่ชาย
กูพามาทำอะไรเนี่ย <laughs> พาน้องมาติดเหล็ก
พี่ชายจะขับเหรอ
ก็ขับไปเก็บของไง
ได้ครับได้
อยากลองขับอ่ะรถมันสวยอ่ะ
ไปก่อนเลยพี่ชาย
กระตุกจัดๆเลยว่ะเป็นอะไรวะวันนี้ เฮ้ยพี่มาลงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ตรงเลยครับพี่ชายตรงเลี้ยวซ้ายครับ
ชนปิวโหดจัดสัมผัสได้
เราไปเล่นชิงธงกับพี่ไอ้ตรงดิพี่ชายตรงก่อนเลี้ยวขวาตรงนี้
ทำไมมันมา
ชิงธงกับเขาเปล่าเก็บของอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวผมพาไปชิงธง
<laughs> กูเหินยังไงวะเนี่ย
มันเหินยากอย่าไปหาเหินเลยครับไปเบาๆ พอเป็นพิธี
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซ่อมให้ฟรี
ครับ แล้วต้องเศร้าพี่ชายเราไปชิงธงก่อนเดี๋ยวเพิ่งเศร้าอย่าเพิ่งเศร้าไปชิงธงไปชิงธง
โอเค โอเค เราจะไปชิงธงนะตอนนี้ชิงธงใช่ไหม
ได้มาเลย
โอเค Let's go let's go แต่เมื่อกี้รอดเจอเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นรถเองถึกอยู่นะเกาะอะไรเกาะห้าปะ
ข้อ3ครับ
เกาะสามเหรอ ก็เอาเรื่องอยู่ แพงจัดเลยเองซื้อเองเหรอเนี่ย
ของพี่ชายครับพี่ชายเขาให้ยืมมา
อ๋อ อ๋อ เขาจบแล้วมั้งชิงธงจบยัง อ๋อเนี่ยอ๋อ
ไม่
ไม่ทำไงมันให้ไล่กันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ไป แล้วพี่ต้องทำอะไรไหมพี่นั่งเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ไม่เคยชิงธงนะทุกคน
เทียบ R32 แป๊บนึง ฮัลโหลครับคนขับ R32 อะครับ
เฮ้ยชนเขาเฉย
เอ้ยพี่ชายพี่ชาย
ใจเย็นใจเย็น ไป
ฮัลโหลครับพี่อันนี้ไล่ชนกันเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคครับ
เต้าโอ้โห ปิวเลยครับท่านเอ้ยเอ้ยเอ้ยโคตรมัน
โอ้พี่ชายวิ่งกล่องเปล่า
อ้าว ไม่อยู่แล้ว ซ่อมไหม หมดกันกล่องกู ไม่อยู่ข้างหน้ารถเดี๋ยว ไปซ่อม
เราต้องรอชิงธงให้พี่ชายเดี๋ยว
โอเค พี่ต้องขึ้นก่อนเปล่าไม่เกี่ยวใช่ไหม ไป Let's go let's go อันนี้เราไล่ชนเขาใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค โหนานอยู่นะ เขาไปกันไกลแล้วอะ ข้างบนเขาเหินลงมาข้างล่าง เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอา ไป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  เอาแรงๆเอาแรงๆเอาแรงๆ คันไหนวะน่ะคันนั้นไงคันนั้นข้างหน้าหน้าหน้านู่นนั่นเลยนั่นวิ่งไปแล้วแล้วไปไอ้ม่วงถอยไอ้ม่วง <laughs> ชมพูถอยชมพูถอย ใครมาขวางเราชนหมด ไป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  ไปดิครับอย่ามาเกะกะครับ หลบหน่อยครับหลบหน่อย หลบหน่อย โอ้น้องกูกวาดเสากวาดอะไรหมดเลย ไม่คิดจะหลบเลย ตามไปตามไป กล่องซ่อมเสียไม่เป็นไรอย่าเสียชื่อก็พอ ไปไปไป โอ้ยเรียบร้อยน้องกูชนอีกแล้ว ไป let's go ไม่ไกลไม่ไกลข้างหน้าข้างหน้า ไม่ขับไวใช่ไหมเร็วอะไรวะน่ะเขาเหินแล้วเหินแล้วเหินเข้ากระลาดเข้ากระลาดไอ้น้องชาย ค่อยๆค่อยๆโอ้โห ตูดลอยเลย
โอ้ย
อ่ะจบแล้วเหรอเอ้า
จบแล้วพี่ชาย
จบแล้วเหรอโอเค
พี่ชายมีปิ่นโตไหม
มีเอาล่ะ
ขอหน่อยครับ ด่วนเลยเหลือหนึ่งละ โอนเลยโอนเลยโอนเราได้โอนเราได้
ไปปินโตไป ไป
ไปซื้อของซ่อมกันครับ
ลองซ่อมไป ซื้อกล่องซ่อมนะทุกคนนะ
เอาอีกเปล่าอีกเปล่าจะโต
รถน้องก็สวยจริงๆนะ เอาเรื่องนะเว้ย ขอแบบขอนั่งเป็นบุญตูดหน่อยดิล็อกอีกโอ้โหมันขี้เหนียวกันวะ เหม่อแป๊บนึงยังจะล็อกอีกเนาะ จะแบบลองไปนั่งในเป็นบุญตูดสักหน่อยแต่เราลองนั่งลองขับแล้วถือว่าโอเคเลย โอ้แม่สาวน้อย ไม่น้อยแล้วแหละ <laughs> แม่สาวไม่น้อยแล้วครับ เย็ดเค เท่จัง เห็นเตียวโคตรเฟี้ยว รอกันนะเมอน้องชายเมออยู่ โอเคสำหรับใครที่แบบว่าอยากจกปูนกับผมนะครับก็เจอในเกมเจอในประเทศก็สามารถทักทายได้เราชวนไปจกปูนได้ตลอดเวลานะครับ <laughs> เดี๋ยวจะดูดิว่าใครที่ขับรถเทพจริงๆนะครับในเมืองนี้อยากเจอมาก
พี่ แฟนพี่ลากไปนอนเหรอ
อะไรนะครับ
แฟนพี่ลากไปนอนเหรอ
ประมาณนั้น
<laughs>
เดี๋ยวโดนบ่นอีก
อ๋อ กลัวเมียไหมพี่
เมียไม่กลัว
เย็ดแค่
กลัวมันไม่ให้อย่างอื่นมากกว่า <laughs>
ไม่กลัวเมียโอ้โห
ไม่กลัวไม่กลัว มาเลยไม่เคยหวั่นนะเมีย
เย็ดแค่มาเลยไม่เคยหวั่นว่ะผมเคยพูดคำนี้นะพี่ไม่เกินสองคำอะ
<laughs> เองชอบจกตรงนี้เหรอ
ตะ ใช่ใช่มันหนีง่าย
ใครที่แบบว่าอยากชวนผมแบบจกปูนอะไรเงี้ย ก็ทักมาได้นะครับก็แบบว่าอยากรู้จริงว่าใครแบบขับรถโหดจริงๆอ่ะ อยากเจอแบบคนขับรถโหดอ่ะแบบ เนาะ อ้าวชิบหายไม่ได้เหรออะไรวะเนี่ย กูจกปูนอะไรอ้าวผิดอีก เอ้าเฮ้ย เครื่องมันแหลกหรือกูกากวะเนี่ย โอ้พระเจ้าอะไรวะเนี่ย ใครอยากจกปูนกับผมนะฮะ ทักมาได้เลยในประเทศนะครับเจอผมอะทักได้เลยนะครับ อยากมีเพื่อน แบบอยากมีคนแบบขับ รถเทพๆอะไรเงี้ยครับ นะ ขับรถเทพๆอะไรเงี้ย ผมอยากแบบซ้อนรถคนที่ขับรถเทพๆอะครับมีไหมครับ ใครคิดว่าตัวเองแบบเจ๋งจริงอะแบบ ขับรถโหดจริงอะไรเงี้ย
ไปจกอีกที่พี่ชายไปจกอีกที่
ทักมาเลยในประเทศนะเจอผมทักเลย
เดี๋ยวผมพาไป
เจอผมทักเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องกลัวเลยว่าผมจะยิงนะฮะไม่ยิงแน่นอน ผมชอบอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่แล้ว หนีก่อนก็ได้หนีก่อนก็ได้
ได้ได้ผม ไปตรงนี้ก็
สองคันสองคันเลยน้องชาย
อย่าไปบัดดิ
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ตำรวจตามสองคันแล้ว ยี่เร็วว่ะคันเนี้ย ตำรวจวิ่งเท่าไหร่วะเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวก็ชนหรอกตำรวจเทคสองนะ หยอกนะครับคุณตำรวจ หนุกๆนะครับดูด้วยความบันเทิงนะครับ ดูด้วยความบันเทิงเอ้ยโอ้โห หลบแบบดิจิตอลจริงๆ เฮ้ยน้องมันขับเฟี้ยวว่ะ ซิกแซกจัดเลยอ้าว ไม่น่าชมเลยว่ากูเกมรอบนี้เนี่ยแหละ เฮ้ย เอาเรื่องเชี่ยเหินอะไรอ่ะ เอาเฮ้ยเอ็งอย่าลนดิเหินนะอย่าลนเฮ้ยตำรวจมาไม่ได้
โอ้แล้ว โอ้โหตำรวจกระบือ
อย่าว่าตำรวจสิ ทำอะไรอ่ะ ยังจะลอยอีกเหรอ ไปดิ เดี๋ยวรวบนะ ไป เย็ดเกเอาเรื่องว่ะเอ็งได้อะไรเอ็งได้ถุงปะ
ไม่ครับพี่ได้ถุงเหรอ
ไม่ได้ ไอ้ผงว่ะ
ฮะ
ดวงไม่ดีเลยวันนี้
โง่นะอุ้ย เห็นปะเดี๋ยวทวิตนะ ตำรวจแม่งระเบิดเว้ย
อย่าไปว่าเขาดิอย่าไปว่าเขา ตำรวจเขาก็เก่งอยู่
เล่นดูเขาเล่นดิเขาแบบดักหน้าเลยอ่ะไม่ให้เล่นเลยอ่ะ
<laughs> ก็โหเขาต้องจับได้มั้งแหละคนจกกันเยอะเนาะสงสารเขา
ผมก็สงสารพี่แต่เขาดูเขาเล่นดิเขาดักหน้าเลยอ่ะเขาไม่ให้เราไปไลน์ของเราอ่ะ
<laughs> โอเควันนี้สรุปว่าเอาเบอร์มา เอาเบอร์พี่ไป
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเปียกไง
อ๋อพี่เปียกได้
ครับ
เป็นอะไรครับ
0390957 0390957โทรมาหน่อยโทรมาหน่อยเดี๋ยวเมม0390957นี่นะครับใครที่คิดว่าตัวเองแบบ มั่นใจในฝีมือขับรถมาก็โทรมาได้ <laughs> เฮ้ยมันจะ OC ไปดิไม่เอาเจอในเกมดีกว่าทุกคนนะไม่ต้องโทรมานะเจอในเกมแล้วทักทายได้นะครับ
ครับ ได้ยินนะพี่
โอเคอันนี้เบคอนนะ
เนาะ
ชื่อเบคอนนะ
ครับพี่ครับ
โอเค เบคอน เบคอนอาจจะแบบว่านิสัยการพูดการจาเขาอาจจะแบบ ดูแบบ พูดแรงไปนิดนึงนะคนที่ดูไม่ต้องซีเรียสนะครับหนุกๆนานๆนะครับเกมนะเป็นแค่เกมนะ นะลูกนั้นเป็นแค่บทบาทของตัวละครนะครับตัวละคร ตัวเราก็จะมีบทบาทของเราเองนะครับแบบว่าบทบาทพูดจาแบบนี้อะไรแบบนี้เนาะ บางครั้งผมก็เจอนะคนพูดจาไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยก็มีนะแต่ผมก็ไม่ซีเรียสเพราะมันเป็นแค่บทบาทในเกมไงตัวจริงก็อาจจะเป็นคนดีก็ได้นี่พูดหล่ออีกโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนแหละ วันนี้ก็สนุกดีนะครับมีชิงธงมีอะไรด้วยนะครับก็สนุกบ๊ายบายนะทุกคนนะเจอกัน พรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับบ๊ายบาย